สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาชมรถตัดหญ้าบังคับด้วยรีโมทครับซึ่งต่อไปนี้เกษตรกรจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไปสามารถอยู่ในร่มบังคับรีโมทขับเคลื่อนรถตัดหญ้าไปตัดหญ้ากลางแจ้งที่แดดร้อนๆหญ้าสูงๆหญ้ารกๆแบบสะดวกสบายเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดภายในคลิปวิดีโอกันเลยครับสำหรับรถตัดหญ้าที่บังคับด้วยรีโมทนี้นะครับขับเคลื่อนตัวเองด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าครับมีแบตเตอรี่ในตัวแถมยังมีไดชาร์จด้วยนะครับเวลาตัดหญ้าไปก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวถ้าเกิดเราจอด รถตัดหญ้าไว้นานๆเนี่ยไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะมีระบบชาร์จไฟจากไฟบ้านครับสำหรับเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนใบตัดนั้นนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ เบนซินสี่จังหวะนะครับเริ่มต้นที่ เจ็ดจุดห้า แรงขึ้นไปนะครับสำหรับตัวใบตัดนะครับจะมีขนาดกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วรีโมทนะครับสามารถสั่งงานได้ระยะไกลถึง สองร้อย เมตรเลยทีเดียวครับตัวล้อรถตัดหญ้านะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบจะเป็นล้อตันแบบกลมและล้อตีนตะขาบนะครับเราก็เลือกเอาตามงบประมาณตามพื้นที่ที่เราจะไปตัดหญ้านะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นจะมีอะไหล่ไว้บริการนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องบริการหลังการขายทุกรุ่นมีรับประกันตัวสินค้าถึงหกเดือนเต็มนะครับ ต่อไปผมจะให้พี่บูมนะครับเจ้าของและคนนำเข้ารถตัดหญ้าบังคับด้วยรีโมทนี้นะครับมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องตัดหญ้าหรือรถตัดหญ้าเบื้องต้นเชิญรับชมคลิปวิดีโอเลยครับ
การใช้งานกดปุ่มเปิดนะครับ จะมีตัววัดว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวรีโมทต้องอยู่ตำแหน่งที่ สวิตช์ ตัวนี้อยู่ตรงกลางกดนะครับ จะมีเสียงดังตี๊ดหนึ่งเราลองเดินหน้าถอยหลังนะครับ ซ้าย ขวา อ่า ใบตัดขึ้นลงตัวนี้นะครับ จะหยุดให้อยู่มาตรงกลางครับอันนี้ขึ้นนะครับ หญ้าสูงแนะนำให้ยกใบตัดขึ้นสูงหรือว่าไปที่ ไม่รู้พื้นที่ว่าเป็นเนินเป็นอะไรให้ยกใบตัดขึ้นสูงไว้ก่อนไม่งั้นใบตัดจะตีดินตีหินตีตอมามาดูวิธีการสตาร์ทตัวนี้เป็นโช้คนะครับต้องโช้คทุกครั้ง ปรับไปที่โช้คแล้วค่อยผ่อนมาเป็นที่คันเร่งในรอบห้ามต่ำกว่าแปดสิบต่ำกว่าแปดสิบ เอ่อรถจะดับเพราะไดชาร์จทำงานครับกดปุ่มสีเขียวนะครับ นี้นะครับ อ่า เราควรจะเปิดในอยู่รอบที่แปดสิบจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ นะครับ รอบเดินเบานะครับ ไฟหน้าถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ต่อมามาดูวิธีการดับเครื่องนะครับ กดปุ่มนี้ค้าง อ่าเครื่องจะดับนะครับ
ต่อไปเรามาดูสมรรถนะแล้วประสิทธิภาพของรถตัดหญ้าบังคับด้วยรีโมทกันนะครับ ว่าจะตัดหญ้าได้ดีมากน้อยแค่ไหน เป็นยังไงบ้างครับ เครื่องตัดหญ้าบังคับด้วยรีโมทตัดดีใช่ไหมครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและติดต่อสั่งซื้อ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมให้ใต้ล่างคลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาสอบถามกันได้ หรือท่านใดสะดวกก็คอมเมนต์ถามที่ใต้ล่างคลิปคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ ผมและพี่บูมจะตอบทุกข้อสงสัยที่เพื่อนๆอยากสอบถามกันเลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืม กดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมกันด้วย สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube คำรณสวัสดี เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ